ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ฮ่าฮ่า สบายกันดีไหมครับสวัสดีครับแม่สาวน้อย พบกันอีกแล้วนะครับกับกระผมซินแสหมิงหรืออาจารย์พงศดายุนาคทอง หรือที่รู้จักกันในนามซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทยเจ้าของ YouTube Account ซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย เดือนหน้านี้นะครับก็คือเดือนกรกฎาคม ดาวจะย้ายนะครับดาวหลักๆย้ายถอยหลังกลับมา2ดวง ทั้งเสาร์ทั้งพฤหัส ย้ายกลับมาประจำที่ราศีธนู ฉะนั้นส่งผลต่อทุกๆลัคนาแน่นอนแล้วในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นั้น ชะตาชีวิตของคุณจะเป็นอย่างไร รับชมรับฟังได้ณบัดนาว ฮ่าฮ่านะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎทุกท่านครับ ซินแสหมิงอยากจะพูดให้ท่านฟังชัดๆว่า ในเดือนกรกฎาคม 2563 ตรงนี้นั้น ชะตาของคุณจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเจนมากๆทีเดียว ก็จะไม่ให้มันเปลี่ยนแปลงได้ยังไงล่ะครับดาวพฤหัสนะครับได้ย้ายเข้ามาในเรือนเกษตรของตัวเองเดินถอยหลังกลับมายังเรือนเกษตรของตัวเองแต่ได้ตำแหน่งเป็นอริ นะครับตามลัคนาราศีกรกฎ แล้วก็ดาวเสาร์ก็ย้ายมาอยู่ในภพอริเช่นกันเท่ากับว่าทั้งเสาร์และพฤหัสนั้นย้ายมาอยู่ในเรือนอริของชาวกรกฎ อยากกันนั้นเลยนะครับดาวศุกร์ได้โคจรอยู่ในเรือนลาภะเป็นเกษตราธิบดี การเงินการทองของชาวลัคนาราศีกรกฎนั้น ไม่มีปัญหานะครับคุณจะหมุนขยับใช้วิทยายุทธอะไรของคุณก็แล้วแต่ให้แม่งผ่านไปได้ด้วยดี ผ่านไปได้ด้วยดีแล้วก็เรื่องของงาน นะครับผลงาน ดาวอังคารนะครับดาวเจ้าเรือนการงานโคจรไปสัมพันธ์กับดาวเกตและไปอยู่ในภพสุภะ มันจะได้รับความสำเร็จแบบคล้ายๆกับผีจับยัดนะครับคือมันผ่านไปได้ยังไงก็ไม่รู้นะครับอะไรที่ติดต่อยากๆหรืองานที่มันดิวยากๆสุดท้ายแล้วมันผ่านไปได้แบบผีจับยัดเลยต้องพูดอย่างนี้แหละ ดาวอังคารยังไปโยกกับดาวศุกร์ดาวศุกร์ก็ไปโยกหลังชาวลัคนากรกฎซึ่งมีดาวอาทิตย์ทับอยู่ นี่กระมังครับที่บ่งบอกถึงชาวลัคนากรกฎจะมีเงินเข้ามาให้ใช้ได้ไม่ขาดก็เพราะว่าดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนการเงินทับตำแหน่งตัวของคุณอยู่นั่นเอง ดาวพุธที่ไปเดินเป็นวินาศนะครับแต่ก็อยู่ใน ตำแหน่งเกษตราธิบดีนั้น ให้ระวังปัญหาจุกจิกที่จะมาจากเพื่อนของคุณ เพื่อนนำเรื่องจุกจิกมาให้หรือใครคนใดคนหนึ่งซึ่งเคยคุยกันแบบเพื่อนแบบญาตินำเรื่องจุกจิกเรื่องปวดหัวนำเรื่องไม่สบายใจมาให้เรา ชาวกรกฎก็มีความจุกจิกใจอยู่ไม่น้อยทีเดียวในช่วงจังหวะที่ดาวขยับย้ายตรงนี้ แต่สิ่งสำคัญเหนืออื่นใดนั้นก่อนหน้านี้ดาวเสาร์ได้โคจรเล็งลัคนากรกฎอยู่ในเรือนปัตตนิเรือนคู่ครองความรักหุ้นส่วน ดาวเสาร์ก็ได้ขยับย้ายมากับดาวพฤหัสมาอยู่ในภพอริ เรื่องความรักของชาวกรกฎนั้นแม่งมีทั้งสุขทั้งทุกข์ปะปนกันครับ นะครับยังหาความแน่นอนไม่ได้ฉะนั้นถ้าคุณอยากจะมีความสุขกับความรักก็ขอให้ ตั้งจิตของคุณไว้คล้ายๆกับว่าอย่าไปอะไรกับมันมากเพราะถ้าเกิดไปเครียดกับมันมากแล้วดาวที่เดินแบบนี้ทำเอาคุณหงุดหงิดได้เหมือนกัน นะครับ1 กรกฎาคมเรื่อยไปจนถึง10 กรกฎาคมความรักที่เข้ามาเกี่ยวพันนั้นมันจะเป็นไปแบบไม่ค่อยเปิดเผยนะครับจริงๆแล้วชาวกรกฎเนี่ยดาวความรักก่อนหน้านี้เล็งรักเนี่ยมันก็ดีอยู่แต่มันก็มีจุดเสียดาวเสาร์ก็คือดาวเสาร์แล้วครับนำมาให้ทั้งสุขทั้งทุกข์แหละแล้วตอนนี้โคจรไปอยู่ในเรือนอรินั่นก็หมายความว่าไปเปิดเผยไม่ได้ไปล่อเสือล่อตะเข้ไม่ได้เหตุผลคือมันจะมีปัญหาจุกจิกตามมา คนชาวลัคนากรกฎมีโอกาสชะตาชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งชายทั้งหญิงคุณจะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องหรือไปชอบเอากับบุคคลที่มีเจ้าของอยู่แล้ว นะครับแล้วก็ทำให้คุณนั้นทั้งสุขทั้งทุกข์นัวนัวกันไปเรียกว่าแซบนัวอีสานเลยมึงเอ้ย <laughs> นะครับในช่วงจังหวะที่ดาวศุกร์กับดาวในช่วงจังหวะที่ดาวเสาร์กับดาว พฤหัสมันขยับย้ายตรงนี้ อย่างไรก็ดีครับพอเข้ามาถึงช่วงประมาณวันที่11เรื่อยไปจนถึงวันที่20ก็สบายอกสบายใจขึ้นหน่อยแล้วก็จะแฮปปี้ขึ้นอีกครั้งหนึ่งในช่วงปลายเดือนผมบอกชาวกรกฎไว้เลยว่าดาว พฤหัสกับดาวเสาร์ย้ายตรงนี้ความรักเป็นจุดเหนี่ยวนำจุดนำทางของคุณทีเดียวมันทำให้คุณนั้น แฮปปี้มีความสุขหรือหงุดหงิดเหมือนคนบ้าได้ในเวลาต่างกันไม่นานเหตุผลเพราะว่าดาวทั้งคู่นี้เนี่ยมันเป็นดาวใหญ่ที่สุดนะครับเขาเรียกว่าเป็น Godfather ของดาว Godfather ของ Star เลยก็คือทั้งประธานฝ่ายสุภเคราะห์และฝ่ายบาปเคราะห์แล้วมันก็ย้ายเกาะเกี่ยวกันไปแบบนี้ฉะนั้นชาวลัคนากรกฎไปสังเกตดูให้ดีก็แล้วกัน นะครับสุดท้ายนี้ขอให้ชาวกรกฎทุกท่านโชคดีมีความสุขนะครับเกี่ยวกับสุขภาพร่างกายให้ระวังเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจแล้วก็โรคภูมิแพ้ในช่วงประมาณกลางๆเดือน ขอให้ชาวกรกฎทุกท่านโชคดีมีความสุขสวัสดีครับ
ฟังดวงกับดวงดีพอดแคสต์ ยิ่งฟังยิ่งดวงดี